ไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับไม่โดนครับ
เจ็บไหม ไม่โดนเลยนะและลูกเบียดซ้ายเบียดขวาเหลี่ยมนี่วันนี้พลิ้วเลย เกิดแล้วนะไปเด็กเกิดมาร้องยังไงน้อง พูดซิเด็กเวลามันเกิดมาร้องไง
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ครับอ่ะไปเดี๋ยวไปให้หมอไปเอาเขียดออกจากปากกันนะไป มันออกอาวุธไม่ได้ดั่งใจเราหรือยังไงไหนลองพูดให้ฟังหน่อยสิ มันเป็นยังไงวันนี้ต่อยกับวันชนะ เขาเหลี่ยมดีหรือว่าวันนี้เราไม่ค่อยมีแรง
มีครับแรง
เหลี่ยมสู้ไม่ได้
ครับ
ยกสามเนี่ยเริ่มหมดหรือยังถามจริงๆ
ยังครับ
ยกสี่ทำไมเราไม่เร่งเดินไม่รีบเดินเพราะอะไรครับเราแพ้เขาในช่วงไหนดีกว่าเรารู้ว่าเราเริ่มแพ้ทางด้านวันชนะช่วงไหน ที่เรายุบแล้ว ช่วงไหน
ช่วง 3 หรือ 4ครับ
ยกสามยกสี่นะ
ครับ
แพ้เหลี่ยมใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนที่เราล้มสองครั้งนี่เราหมดหรือยัง
ยังครับ
ยังขึ้นมาได้ วันนี้คิดว่าเราต่อยต่ำกว่ามาตรฐานหรือเปล่า
ครับ
ต่ำกว่ามาตรฐานนะหลังที่เราแพ้เมืองไทยใช่ไหมครับ ฟอร์มเลยหลุดเลยนะ
ครับ
ถ้าเมืองไทยกับวันชนะถ้าจะเลือกต่อยอีกทีต่อยใคร
ต่อยได้ทั้งสองคนครับ
ต่อยได้ทั้งสองคนนะแต่วันตอนนี้เราหยุดก่อนนะ
ครับ
ไปชมคู่เอกกันเลย
ครับผมคู่นี้ก็พลิกล็อกกันอีกแล้วครับ
แดงครับมนต์ดำสอวีรพลน้ำเงินนี่ ET ปตททองทวี114แดง115น้ำเงินครับ
มาคู่นี้หมด2ยกอยู่ฝ่ายแดงครับเป็นต่อ 2-1 รอง 3-1 รองเพราะว่าแกพิ้วเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมเป็นลูกหักลูกต่อยลูกเตะ
ดูหมัดจริง
และก็ยกที่3ครับทางด้านเจ้าอีทีอาศัยตัวยาวครับเดินเสียบเดินเสียบเข้าไปแหมผมก็นึกว่าอาชีพเก่าของทางด้านเจ้าอีทีเนี่ยพวกเสียบลูกชิ้น
ชื่อ ET ก็มาจากหุ่นแกนี่แหละครับทั้งมือทั้งขาทั้งตัวยาวยาวครับ
แล้วเวลาโดนทางด้านเจ้ามนต์ดำกดมาแทงแต่ละเม็ดครับ ทำท่าสะดุ้งงอเป็นกุ้งแต่ว่าช่วงนี้เริ่มเป็นเรื่องแล้วนะเพราะว่าทางด้านมนต์ดำเริ่มกดไม่ลงครับแล้วก็โดนอีทีเสียบแทงเข้าไปหมด3ยกครับราคาก็ยังอยู่ฝ่ายแดงครับเป็นต่อ
โอ้โห โดน
2-1 รอง 5-2 รองและนี่คือยกที่พลิกผันครับทางด้านเจ้าอีทีครับอาศัยความยาวครับเดินแทงเข้าไป
เนี่ยครับค้ำหน้าดันไว้ครับ
นะครับ แล้วก็ คือแกขวางแล้วก็แทงแล้วมันเห็นนะเซียนมวยกับทางประสบกับว่าเซียนมวยเนี่ยช่วยเชียร์ด้วย พอเชียร์เสร็จขึ้นเลยครับทางด้านเจ้า
โอ้ ครับ
อีทีครับเชียร์ขึ้นครับแกเดินแทงเดินลูกขยัน มนต์ดำนี่นะครับเวลาแกโดนแล้วแกชอบออกอาการแบบไม่ดีครับ เนี่ยช่วง
ร้อง มนต์ดำพอโดนนะนี่ร้อง หามุมเลยครับพี่เลี้ยงนี่มุม
ครับ แต่ต้นนี้ก็ยังโตได้สวยนะครับแต่ว่าพอปลายยกนี่ครับโดนอีทีแกขยันนะครับแทงเข้าไปแทงเข้าไป นี่ครับ
โอ้
พอเตะเข้าไปทางด้านเจ้ามนต์ดำก็ออกอาการอีกพยายามจะบิดก็บิดไม่ลงแล้วพอบิดไม่ลงแล้วก็เป็นเรื่องเลยครับอาการมวยของทางด้านมนต์ดำเริ่มไม่ดีแล้วครับแล้วก็หมด4ยกครับทางด้านเจ้าอีทีกลับมาเป็นต่อ
ครับ
2-1 ครับ แล้วก็ทางด้านโกน้อยปุรัตนาอัดฉีดทางด้านเจ้ามนต์ดำ 30,000 บาท
สายไปหรือเปล่าครับ
บอกให้ไล่แขนตั้งแขนต้นยกก็ทำได้ดีนะครับทางด้านมนต์ดำเริ่มมีเฮฮาปาจิงโกะ
สี่ยกราคาอะไรครับ
2-1 ครับ แต่ว่า พอยกที่ 5 ครับ
ห้าครับ
กลางยกเจ้าอีทีตั้งลำได้ครับ
ตั้งลำได้ก็นี่ครับคืนดูแต่ผมดูว่าแกเริ่มช้าลง
แทง เรียบร้อยครับจบ
มนดำครับคิดได้เริ่มจะทำไม่ได้แล้วครับ คิดอะไรไม่ออกก็ขวางหน้าไว้อย่างเดียวครับแต่อีทีมั่นใจมากครับ ออกมา
ครบ5ยกไม่มีปัญหาครับอีทีก็ชนะไป
กรรมการรวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือให้อีทีครับเป็นฝ่ายชนะ
สวัสดีครับพี่ปั้นสวัสดีทีไหนหันหลังหน่อยสิ ชนะใจเธอก็พอวันนี้2ชัยชนะเลยนะ
ครับ
แล้วยก3นี่บนเวทีมีกบเหรอ เห็นตะครุบใหญ่แล้วปุ๊บปั๊บปั๊บไปโดนเหลี่ยมเขาเหรอ
ไม่ครับ โดนเตะครับเชียร์ครับ
เดี๋ยว
ครับ
ไม่มีทรง
ครับ
แล้วยก หมด3ยกพี่เลี้ยงสอนไง
เดินชนครับ
เดินชน ลูกขวางใครเป็นคนสอนนะปกติยังไม่เห็นมีเลย
หัวหน้าครับ
หัวหน้าศาสตร์สอนว่าไงครับ
ตอนให้ขวางครับ
ขวาง
ครับ
แล้วเห็นผลไหม
เห็นครับ
เรามาเห็นผลที่เราเนี่ยเริ่มจะได้รับการชูมือเนี่ยช่วงไหน
ช่วงปลายยกสี่ครับ
เห็นเลยเหรอ
ครับ
ขวางอยู่หรือไง
ดูเขาอยู่นะครับเขาอ่อนลงครับ
อ๋อเขาอ่อนลงมันดำแข็งไหม
ไม่ครับ
ตรงไหนที่เขาดูแล้วเขาไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
แขนก็ไม่แข็งครับ
พอแขนไม่แข็ง
ครับ
และอะไรเขาแข็งวะ
ไม่มี
รู้จะคิดอะไรรู้ชนะได้เพราะอะไรวันนี้ ชนะได้เพราะอะไร
เสียแป้งครับ
สอนว่าไง
สอนให้ขวางครับขวางหน้าครับ
โอ้ พี่ปั้นเทอร์โบสอนครับบอกให้ขวางหน้าสุดยอดไปถ่ายรูปกับฝรั่ง มนต์ดำไหนยืนคุยพี่โกดีๆนิดนึง2 ยก3 ยกทำท่าดีนะ
ครับผม
3 ยกหมด3 ยกดูสู้ได้ไหมเรา
สู้ได้ครับ
เพราะเราเป็นต่อแล้วนะ
ครับ
เราสู้ได้ตรงไหนแล้วหมด3 ยกเราดูว่าเราสู้ได้ตรงไหน
สู้ได้ทุกทางครับ
ไม่ว่าจะเป็นนอกในใช่ไหม
ครับ
และยก4มันเกิดอะไรขึ้นกับเรา
เสียอาการครับ
ช่วงไหน
กลางยกครับ
ช่วงที่เขาขวางเหรอเขาแทงเจ็บไหมถามจริงเหรอ
ครับ ไม่ครับ
แต่ทำไมเซียนมวยมันเฮดังนะ
ครับผม
และยก5ไม่มีแรง
ยูอาออกมาก็ทำดีได้ดีครับ
เหรอแล้วไปปลายก็หมด
ครับ ไม่ครับพี่เลี้ยงบอกไม่ต้องเข้าพอ
อ๋อพี่เลี้ยงบอกไม่ต้องเข้าอัดฉีดเท่าไหร่ไว้น้อง
30,000ครับ
โกน้อยคุณรัตนาให้ใช่ไหมเขาให้เราเขาสอนเราว่าไงนะพี่เฮงสอนว่า
ครับผม ตั้งแขนเลย
แล้วเราไล่แขนสู้เขาได้ไหมแขน
ครับ สู้ได้ครับ
สู้ได้อยู่เราแพ้เขาตรงจุดไหนเราคิดว่า
แพ้อาการมวยนิดเดียวต้องยกสี่ครับ
นอกนั้นเราไม่แพ้นะ
ไม่แพ้
ก็เดี๋ยวเราไปทำฟอร์มใหม่ได้ไม่เป็นไรนะครับมนต์ดำอย่างน้อยพี่โกก็อยู่มนต์ดำไปเต็มกราฟเลย3 ยกดูกินทุกอย่างนู่นทางด้านนู้นพี่ก็นึกว่าไปจับกบทางด้านอีที
ครับ ครับ ครับ
ก็ต่อมาไม่เป็นไรนะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ก่อนนะน้อง
ครับผม
โอเค
อภัยกันไปอันไหนอภัยได้อภัยกันไป
ครับผมเราสรุปเลยครับหัวหน้า
ครับ วีรชัยเล็กปอธีรชัยนะครับชนะคะแนนก้องศักดิ์เล็กเพชร40,000ก้องเมืองลุงแก้วสำลิดชนะคะแนนมานะชัยจ่าโบ้101ติงทองจอนพรัตน์แพ้คะแนนรุ่งเรืองเล็กลูกล่มเก้านะครับ แล้วก็โต้งศักดิ์สิทธิ์จ่าต้อยครับเมื่อวานร่างกายเป็นรองเล็กกว่าเตี้ยกว่าแต่ชนะคะแนนศักยภาพสิทธิ์สองพี่น้องไปครับสนุกไหมคู่นี้
สนุกครับ
ครับ
เขาเล่นไอ้ทางด้าน ต้งศักดิ์โดนยาโอ้ยเขาเล่นกันโอ้ยขึ้นมาแย่งกันต่อเลยทางด้านเซียนมวยศักยภาพ 2152
จริงเหรอ ไม่ต้องเล่าต่อแล้ว
แล้วก็เรียบร้อยไป
เละแน่นอน
เละครับเรียบร้อยไปคนรู้มากเละไป
ครับสถานเมืองเล็กวินดี้สปอร์ตชนะคะแนนเพชรเมืองชนกธนโชติ รองคู่เอกครับวันชนะอบุญช่วยชนะคะแนนก้องบุรีวสังประภัยนะครับแล้วก็คู่เอกนำรายการศึกวันมิตรชัยครับมนต์ดำสวีรพลชนะคะแนน ET ปตททองทวี
ยอดเมื่อวานนี้ก็ประมาณ 480,000 นะครับชาวต่างชาติ 91 คนนะครับก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวพักเบรกสักครู่เบรกหน้าก่อนติดตาช่างฝากเบอร์ไว้นิดนึงนะครับ 089 055 1050 นะครับ
เมื่อไหร่มาเอาคืน
089 055 1050 นะครับนี่เบอร์มวยหูโกอคุณทรนะครับหรือเบอร์ส่วนตัวโกก็
ครับ
0800 66 77 36 พักเบรกเบรกหน้าเกาะติดเลยหัวหน้า
ขอบคุณครับ
อ๋อ
มวยหูเทวดา เซียนชาเจ็ดสี มีมวยพิเศษให้เล่น สนใจติดต่อ 086 062 3800 หรือ 1900 111 190 กินทั้งประเทศ
กว่า 55 ปี ที่ FBT อยู่คู่กีฬาไทย ได้ผลิตอุปกรณ์กีฬาที่ได้มาตรฐานสากล เป็นที่ยอมรับทั่วโลก FBT สร้างสรรค์สิ่งดีให้กีฬา